ในสิ่งที่เราเห็นในสวิงของ Zalatoris นะครับ Zalatoris เนี่ยเป็นคนที่มีการเอียงตัวได้มากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจะเป็นเรื่องที่เรานำมาเรียนรู้กันในวันนี้ได้นะครับ ว่าในเรื่องของแกนลำตัวเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง turn อย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าหมุนแรงๆนะครับ เรียกว่าต้องมีการเอียงตัวเข้าไปนั่นเอง แต่สิ่งที่เราจะเริ่มกันก่อนก็คือเรื่องของการทำ back swing นะครับ back swing เนี่ยเราเห็นแล้วว่า Zalatoris เนี่ยมีการโหลดน้ำหนักมาฝั่งขวานะครับเต็มที่เรียกได้ว่าณตำแหน่ง P4 นะครับจาก P1 Set up P2 การขนานพื้น P3 แขนขนานพื้นและ P4 เนี่ยเขาโหลดน้ำหนักมาขาขวาเต็มที่เลย ซึ่งนักกอล์ฟบางท่านพยายามที่จะให้หัวนิ่งมากจนเกินไปทำให้เกิดอาการที่บางทีเนี่ยอาจจะเกิดขาที่เกร็งนะครับรวมถึงไม่สามารถ movement ได้ drill ที่ผมอยากแนะนำในวันนี้นะครับจะเป็นการทำ step drill นะครับเรียกว่าเป็นการก้าวไปทางขวานั่นเอง drill ก็คือจากเท้าชิดนะครับให้ set up ในลักษณะของการเท้าชิด และก้าวเท้าขวาก่อนที่จะ back swing คือถ้าเราใช้แขนออกไปก่อนไม่มีการโหลดน้ำหนักก่อนนะท่าทางเนี่ยจะดูไม่ smooth เลยนะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟดูแบบนี้ว่าผมทำแบบผิดวิธีนะครับ คือเท้าชิดก่อนนะครับ เหยียดแขนออกไปแล้วค่อยก้าวเท้าขวา จะเห็นว่าลำตัวดูเหมือนว่าจะไม่สามารถรักษา balance ได้ แต่ถ้าผมก้าวเท้าขวาก่อนแล้วค่อย back swing นะครับ ในลักษณะนี้ว่าก้าวขวาแล้วโหลดนะครับ ก้าวขวาแล้วค่อย back swing ก้าวขวาแล้วค่อย back swing น้ำหนักจะมาฝั่งขวาได้อย่างเต็มที่ และ movement ก็จะดูเป็นธรรมชาติ เพราะเราต้องเรียงลำดับว่าเราต้องโหลดน้ำหนักก่อนที่จะเกิดการหมุนนะครับ เหมือนถ้าผมทำให้ท่านนักกอล์ฟดูว่าไม่เป็นกอล์ฟเลยนะครับ เป็น movement ธรรมชาติ ผมโหลดขวานะครับ หรือว่ามีการถ่ายน้ำหนักมาขวา โหลดขวาหมุนขวา โหลดซ้ายหมุนซ้าย โหลดขวาหมุนขวา โหลดซ้ายหมุนซ้าย ในลักษณะนี้ก็จะดูธรรมชาติ แต่ถ้าเราลองทำ sequence ที่สลับกัน หมุนขวา โหลดขวา หมุนซ้าย โหลดซ้าย อันนี้จะดูเหมือนว่าไม่ธรรมชาติละ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้กันคือ back swing ต้องมีการโหลดน้ำหนักไปทางขวานะครับ drill คือการเท้าชิดนะครับ ก้าวเท้าขวาแล้วค่อย back swing หรือถ้ายังไม่ get กับ feel นี้ให้นำมือเนี่ยกอดตัวเองไว้แบบนี้นะครับ และทำท่าครับ ก้าวเท้าขวาหมุนตัวไปทางขวา ตรงนี้เราก็จะ feel ถึงลำตัวได้มากขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับ คือต้องมีการโหลดขวา เรื่องที่2นะครับก็คือการทำ side bend นะครับ side bend คือ right side bend คือหรือว่าการเอียงตัวเข้านั่นเอง เพราะต้องบอกว่าในเรื่องของแนวไม้ ถ้าท่านนักกอล์ฟดูจากด้านข้าง ผม backswing ขึ้นมาในลักษณะนี้ ผมตั้งไม้ไว้แบบนี้ ถ้าท่านนักกอล์ฟเห็นผมหมุนตัว จะเห็นว่า trend ที่ไม้มาเนี่ยจะมีโอกาสคล่อมมาได้หรือว่าคล่อม plane มาได้ แต่ถ้าผมเอียงตัวเข้าหรือว่าทำในลักษณะนี้ อยากให้ท่านนักกอล์ฟนึกถึงการตีแบบเบสบอล เราจะเห็นแล้วว่าตอนขึ้นไม้เนี่ย Zalatoris เนี่ยไม่ได้ขึ้นแฟลตนะครับ เรียกว่าขึ้นชันนะครับ ขึ้นชันหรือว่า upright นะครับ แต่ตอนลงเนี่ยมีการเอียงตัวเข้า เพราะฉะนั้นไม้ก็จะแบนลงมา ซึ่งนักกอล์ฟท่านไหนที่อยากจะตีให้เป็น draw เนี่ยแนะนำว่ายังไงก็จะต้องมีวิธีนี้ก็คือมีการเอียงตัวเข้าอย่างนั้นเองนะครับ มีการเอียงตัวในลักษณะนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมีอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่าเป็น K Player นะครับเพื่อให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยเข้าใจในมุมมองของลำตัวได้ง่ายเดี๋ยวชมกันครับ จากที่เห็นนะครับตัวอวตารจากลำตัวช่วงบนและช่วงล่างนะครับถ้าผมทำการเอียงตัวในลักษณะนี้นะครับจะเห็นว่าลำตัวเนี่ยจะถูกต้องนะครับหรือว่าจะมีเสียงเตือนอย่างที่เราเห็นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโปรแกรมที่ผมตั้งไว้นะครับคือโปรแกรมที่เรียกว่า Side Bend at Impact นะครับ Side Bend ก็คือ Right Side Bend นะครับซึ่งต่างกันนะครับถ้าผมทำเอียงซ้ายก็จะเห็นว่าตัวอวตารเนี่ยขึ้นเป็นสีแดงเลยนะครับเรียกว่าก็คือหันผิดทางอย่างนั้นเองนะครับสิ่งที่เราทำกันนะครับเราเห็นแล้วว่า Zalatoris เนี่ย backswing ขึ้นมามีการโหลดขวานะครับ จากนั้นนะครับมีการกดน้ำหนักมาทางซ้ายนะครับเรียกได้ว่า ช่วงล่างไปทางซ้าย แต่ลำตัวยังอยู่ทางขวา เพราะฉะนั้นมุมที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นว่า จากตำแหน่งนี้ครับเรียกได้ว่าต้องมีการทำ right side bend นะครับจากที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยจะเข้ามุมมากกว่านะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการเอียงตัวนะครับ ก่อนที่จะ turn ตัวเข้าไป สิ่งที่ต่างกันระหว่างโปรกับ amateur ก็คือพอขึ้นไป top swing แล้วเนี่ย amateur จะใช้การ turn ก่อน แล้วค่อยมาพยายามเอียงทีหลัง ซึ่ง เวลาเรา turn ก่อนเนี่ยไม้จะมาชัน พอชันมากๆนักกอล์ฟรู้ว่าเข้าบอลไหมก็จะต้องพยายามเอียง ซึ่งตรงนี้ทำให้เกิด ผิด timing นะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นกันตอนนี้คือจากตำแหน่งนี้นะครับ สิ่งที่ต่างระหว่าง amateur กับโปรคือโปรจะเกิดการเอียงเข้ามาก่อนนะครับ ก็คือมี side bend เข้ามาก่อนนะครับ มี side bend เข้ามานะครับ ก่อนที่จะ turn ตัวเข้าไป เพราะฉะนั้นไม้ก็จะเกิดการ drop นะครับ หรือว่ามีการ shallow ลงมา แล้วค่อย turn เข้านั่นเอง ภาพนี้ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟนึกถึงท่าเบสบอล ถ้าไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้อยากจะซ้อมให้นึกภาพว่าถ้าเบสบอลเนี่ย backswing จะขึ้นชันนะครับ จะตั้งให้ชัน แล้ว downswing ไม้จะแบนก็คือจากชัน ไปแบนนะครับ นึกถึงการส่งไม้นะ จากชัน ไปแบน เราถึงเห็นว่าเวลาโปรที่สวิงได้แรงเนี่ย เวลาขึ้นจะชัน แต่เวลาลงจะ shallow หรือว่าจะแบน ซึ่งถ้ามองเป็นการออกแรงนะครับ ขึ้นชัน ลงแบน กับอีกแบบหนึ่งที่ถ้าเป็นเบสบอลเลยนะ ขึ้นแบน ลงชัน แบบนี้นะถ้าเป็นเบสบอลตีไม่ได้แน่นอน เพราะไม่สามารถที่จะออกแรงได้ดูอีกทีนะครับ ขึ้นแบน ลงชัน กับขึ้นชัน ลงแบนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไม้จะแบนมาได้ ไม่ได้เกิดจากการหมุนตัว แต่เกิดจากการเอียงตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นแล้วว่าการที่ผมเข้าให้ถูกต้องเนี่ยจะเกิดจากการเอียงตัวเข้านั่นเองนะครับ โหลดขวานะครับ backswing โหลดไปทางขวา ก่อนที่จะ downswing นะครับ ช่วงล่างขยับไปแล้ว ให้เอียงตัวเข้ามานะครับ ให้เอียงตัวเข้ามา แล้วจากตรงนี้ค่อย turn ตัวเข้าไปต่อจากการใช้ ground force ช่วงล่าง เราเห็น Zalatoris เนี่ยมีการโหลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ถีบขึ้น ซึ่งก็จะมีการเอียงตัวชัดเจน ซึ่งวิธีการตีแบบนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวติดตามกันในเบรกหน้าครับ